สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนมารอรับพี่เฟนนาเลิกโรงเรียนซีม่อนเลิกโรงเรียนเสร็จแล้วก็มารอรับพี่เฟนนา เวลาไล่เลี่ยกันพี่น้องจ๋ากับบรรยากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใสอ่องตองเลยพี่น้องจ๋า ประเทศเนเธอร์แลนด์บางวันก็ฝนตก แต่ว่าวันนี้อากาศดีคักดีแน่ ซีม่อนก็มารอท่าพี่ก่อนหมู่ แม่ซีม่อนกับเวลาในชีวิตประจำวันก็ไปรับซีม่อนมาเสร็จแล้วก็มารับแฟนน่าเวลาก็ไล่เลี่ยกันพี่น้องจ๋า แต่ว่าโรงเรียนของซีม่อนก็อยู่คนโรงเรียนของ แฟนน่าก็อยู่คนโรงเรียน ตอนบ่ายนี่ซีม่อนก็ต้องไปฉีดยาวัคซีนสี่ขวบพี่น้องเอ้ยแม่ซีม่อนสิแกล้งซีม่อนสักหน่อยก่อน ซีม่อน ซีม่อนเอ้ย วันนี้สิได้ไปฉีดยาวัคซีนเด้อเข็มหนึ่ง เด็กน้อยสี่ขวบพี่น้องเอ้ยต้องนัดไปฉีดยาวัคซีน แม่ซีม่อนสิบอกซีม่อนว่าไปฉีดยาวัคซีนวันนี้ซีม่อนสิอาการจั่งใดพี่น้องจ๋าซีม่อนบ่มักเข็ม ซีม่อนย้านเข็มพี่น้อง ถ้าแม่นว่าบอกให้ไปฉีดยาวัคซีนนี่ซีม่อนสิย้านสิหงุดหงิดทั้งวันเลยพี่น้อง มีลูกผู้ใดเป็นคืออย่างแม่ซีม่อนบ่น้อย้านเข็ม ซีม่อน <laughs> บ่นแล้วพี่น้อง <laughs> จมให้แม่แล้วพี่น้องจ้า
Niet aardig, mama.
แม่บอกว่าจะพาไปฉีดยาวัคซีน บ่พอใจจัดการแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้อง
Nee, dat is niet zo mooi.
ซีม่อนหงุดหงิดบ่พอใจ อารมณ์บ่จอย หมอนัดเด็กน้อยสี่ขวบไปฉีดยาวัคซีนพี่น้องซีม่อนอารมณ์บ่จอยทั้งวันเลยคุณพี่น้อง <laughs> จัดการแล้ว คนย้านเข็ม <laughs> เอ้ยสู้ๆตัวเนาะย้านเข็ม ซีม่อนอารมณ์บ่จอยทั้งวันเลยพี่น้องจ้าจัดการอีกแล้ว <laughs> เจอแท้ๆเข็ม เข็มขีดตูด แม่ซีม่อนไอ้บอกซีม่อนว่าวันนี้ก็ได้เจอเข็มขีดตูด <laughs> ซีม่อนบ่พอใจพี่น้อง อารมณ์บ่พอใจโกรธแล้วเครียดแล้วบ่อยากไปฉีดยา ปฏิเสธบ่ได้คือนัดหมอแล้วแล้วหมอต้องให้ไปวันนี้เสร็จแท้ๆเสร็จแท้ๆ <laughs> เงียบเหงาเศร้าสร้อยเลยพี่น้อง กับอาการวันนี้ซีม่อนบ่เป็นจิตเย็นใจสิเฮ็ดขำขันคลายเครียดใดๆทั้งสิ้น แม่บอกตั้งแต่เช้าว่าไปโรงเรียนเสร็จแล้วตอนบ่ายมารับพี่แฟนนาแล้ว สิพาไปฉีดยาวัคซีน พู้นท้องฟ้าพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่ทันได้มารับลูกรับเต้าเลยแม่ซีม่อนก็มาก่อน บ่ว่าจะไปส่งลูกก็ไปก่อนหมู่มารับก็มารับก่อนหมู่หิวนอนแล้วซีม่อน คลิปวิดีโอบ้านๆสไตล์แม่ซีม่อนคือเก่า บรรยากาศดีๆเด็กน้อยก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นได้พี่น้อง พูน เขาเจ้าเริ่มทยอยมาหับลูกแล้วพี่น้องจ้า ซีม่อนไปไปไปผุนนก ไปนั่งเบิ่งกับนกตรงใกล้ๆเป็นซีม่อน พูนนกออกมาหากินหนอนหากินนั่นแมง คุณเขาเจ้ามาทยอยมาหับลูกอยู่หน้าโรงเรียนพี่น้อง ซีม่อนเหงาเศร้าส้อย <laughs> ย่านเข็ม พูนหุ่นไปขี่เล่นทางผุน ถ้าพี่แฟนหน้าก็ว่าท่านได้เลิก อีกโดนพี่น้องแม่ซีม่อนมาอั่นก่อนหมู่ เขาเจ้าพ่อแม่ก็บ่ทันทยอยมาเลยมาแค่คนสองคนซีม่อนก็วนเวียนไป กับอารมณ์บ่ค่อยดีปานใดวันนี้ จะโดนเข็มทิ่ม แขนคือทิ่มขาก็บ่ฮู้หรือจะทิ่มตูดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยฉีดยาวัคซีนยามใดก็ไข้ยามนั้น แม่ซีม่อนก็ บ่อยากให้ฉีดดอกพี่น้องแต่เขาบังคับ ก็ต้องไปตามนัด พู้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทยอยมารับลูกรับเต้าเลิกโรงเรียน บรรยากาศวันนี้ก็ดีดีดีคักดีแน่ร้อน มันก็บ่ส่ำหนาวส่ำร้อนพี่น้องจ๋าพอดีพอดียี่สิบองศา ทยอยมารับลูกรับเต้าแล้วพี่น้องจ๋าใกล้ถึงเวลาเป็นหน้าใกล้เลิกโรงเรียนแล้ว มาแล้วมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้ามารับลูกรับเต้า คลิปวิดีโอบ้านๆสไตล์ต่างแดนก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เสียสละมารับชมแม่ซีม่อนให้กำลังใจซีม่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าขอบคุณหลายๆจ้าสิแฟนหน้าเลิกเรียนแล้วพี่น้อง
Bye bye.
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
Ik heb niet gaan.